เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมก้า พลาซ่าครับผม วันนี้เรา มาเที่ยวหาซื้อของพวกโมเดลตกแต่งห้องกันดีกว่าครับผมไปเลย ถ้าเมก้า พลาซ่านะครับผมก็มาซื้อของบ่อยอยู่นะฮะ วันนี้เราไม่ต้องออกเองครับผมตากล้องเดี๋ยวเป็นคนออกจ่ายของให้
ฮะ
<laughs>
กูเหรอ
วันนี้ผมก็อยากได้Gunpla เดี๋ยววันนี้เราอยากได้Gunpla ฮะ น่าจะอยู่ชั้นไหนก็สักอย่างแหละฮะเดินดูเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอ
อายุบ
ฮะ
อายุบเลยร้าน
ในร้านอ่ะตรงไหนอ่ะ
ในร้านก็ได้
เฮ้ย นี่ครับผม แถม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 หลายคนยังไม่รู้นะครับผมเป็นติ่ง Star Wars ด้วย <laughs> หุยโคตรอยากได้
จัดดี
Stormtrooper เป็นแบบไหนวะ
ข้างๆไง แล้วประกอบด้วย
อ๋อแบบประกอบ มีเป็นโมเดลไหม แต่ถ้าเป็นโมเดลอะ
ไม่มีนะ
แต่งั้นเอาตัวนี้
ได้แล้ว
นะครับตัวนี้ครับผม
จ้ะ
จ้า เท่าไหร่ครับ
500ครับ500เอากล่องนี้เนาะ
กล่องนี้ครับผมจ้าลดให้หน่อยได้ไหม
จ้ะ เอาไป480แล้วกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
จ้ะ
ต่อยับหมดละ
ชั่วชิบหาย
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่ทำให้520 บาทเนาะ
ครับผม
โอเคถูกต้อง
ครับผมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับครับ
จ้า ครับผม
เป็นไร
ไฟฟ้าสถิต อันนี้ถ้าซื้อไปแม่คงกรี๊ดอะ กรี๊ดแบบไม่มีเสียงด้วยแบบ
เฮ้ย ไม่ลองซื้อเหรอ
ไม่อะ
เฮ้ย สักตัวนะ
ไอ้เหี้ยยุบ นี่ดูนี่ดิ
อะไร ฐาน
ฐานเอาไว้ใช้กับตัวนี้ไง
อ๋อ แต่เยอะนะเราอ่ะ
อ่าฮะ แอบใส่ถุงเลยไหม
เดี๋ยว
<laughs> หยอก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 นี่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้อยู่250ครับ
ครับผม250นะครับผม
ครับ
ครับผม อันนี้
สำหรับวางตัว HG ครับกับ RG ครับ
โอเคครับผมต่อหน่อยได้ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ลดหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เท่านี้แหละครับ
ครับผม
ไปทุกร้านรถแม่งทุกร้าน
ครับผม
ได้ครับ
พี่วันหลังติดป้ายประกาศนะครับไอ้นี่ห้ามเข้า
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบ่อยเดี๋ยวมาบ่อยเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวมาบ่อยๆก็จำได้แล้ว
เฮ้ย
ก็จำได้
ครับ
ครับผม
ตัวนี้อยู่200ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ นี่25ครับ
25นะครับผมลดให้หน่อยได้ไหม
ครับ 25 25
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวว่างๆมาซื้อ กำลังหาพอดีเลยไปร้านไหนหมดทุกร้าน
ครับ เนี่ยลดให้10 บาท
โอเคครับผมครับผม
ครับ
อย่าลืมนะครับ จะซื้อฐานร้านนี้
ถ้าเกิดจะซื้อฐานนี้มาร้านนี้ได้นะฮะ
ใช่ครับหรืออุปกรณ์กันดั้มก็มีนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
เจ้าของร้านให้คำแนะนำได้ครับแถมรอด้วย
แถมหล่อด้วยโอเคโอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะ อายุอย่าให้แม่มึงเห็นใช่นะ เห็นปุ๊บมึงตาย
กี่ถุงกี่ถุงกี่ถุง
1 2 1 2 3 4 4ถุง
สี่ถุงมีกี่กล่อง
ไม่บอก
เฮ้ย
แค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน บ๊ายบายวุ๊บแล้วตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ได้ทั้งหมดมาเป็นกันดั้ม ซะส่วนใหญ่ไม่ทั้งหมดดีกว่า ก็จะมี กันดั้มคุณปู่คุณกันดั้มรุ่นแรก แล้วก็กันดั้ม กันดั้มแล้วก็กันดั้มฮะ ก็ถ้าเกิดก็ ถ้าจะสะสมไปก็จะเดี๋ยวจะทำให้มันเป็นแบบนี้เลยอะปั๊บ เห็นไหม เห็นแล้วนะโอเคเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ แล้วก็สุดท้ายก็จะขอฝากไว้ก่อนนะครับก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจากช่อง ฮอตเวอร์ นะฮะแล้วก็วันนี้ก็สวัสดีครับปึ๊บ